สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง nine D Tip and Trick นะครับทิปดีๆ trick โดนโดนนะครับ วันนี้เราอยู่กับอุปกรณ์ที่เรียกว่า อาร์ เจ สี่สิบห้า Modular Plug นะครับ หรือว่าหัวแลนตัวผู้นั่นเอง โดยปกติทั่วไปหัวแลนตัวผู้ก็จะรูปร่าง หน้าตาประมาณนี้นะครับ แต่ละยี่ห้อก็จะมีการดีไซน์ที่แตกต่างกันบ้างเล็กน้อย Cat ห้า อี จะเป็นแบบนี้ Cat หก หรือ Cat หก ก็จะเป็นประมาณ สอง ชิ้นด้วยกันนะครับ นี่คือทั่วไป แต่ปัญหาอย่างหนึ่งนะครับที่เราเจอคือหัวตัวผู้ที่เป็น Cat หก หรือ Cat หก เนี่ยลูกค้าหรือคนใช้งานจริงจะมีปัญหาเรื่องของการจัดเรียงสาย นะครับ แล้วก็การที่มี สอง ชิ้นเนี่ยก็ชอบที่มันจะหายบางชิ้นหรือชิ้นเล็กๆน้อยๆนั่นเอง วันนี้ดีไซน์ใหม่ของ LIMAZ นะครับจะมาตอบโจทย์ช่วยคุณได้ครับ ด้วยการดีไซน์แบบนี้นะครับที่เป็นแบบ Angle Latch นะครับนี่ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยการดีไซน์ Angle Latch นะครับช่วยแก้ปัญหาอย่างหนึ่งคือตัวนี้กระเดื่อง จะเป็นลักษณะที่โค้งมนเมื่อเทียบกับปกติทั่วไป ที่เป็นแบบนี้นะครับ ปัญหาของทั่วๆไปเนี่ยที่เราเจอคือ หัวตัวผู้ ถ้าเราเอามือไปโดนโอ้โหเนี่ยครับเริ่มงอมีโอกาสหักหรือชำรุดได้ แต่ดีไซน์ของ Angle Latch แบบนี้ ทำให้มือเราไปโดน ไม่หักไม่ชำรุดนะครับ และไม่เพียงเท่านั้นด้วยการดีไซน์ของเขาจะเหลืออุปกรณ์เพียงแค่หนึ่งชิ้น ทำให้ผู้ติดตั้งติดตั้งงานได้ง่ายมากๆเลย โดยเฉพาะการติดตั้งปัจจุบันคือกล้อง ไอ พี บางทีปีนขึ้นไปบนเสา มีหลายชิ้นมีสองชิ้น ยากนะครับ แล้วก็ติดตั้งได้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ รวมถึงปัญหาของการเรียงสายนะครับ ที่ต้องตัดระยะค่อนข้างพอดีครับ Angle Latch ตัวนี้นะครับ เราเป็นแค่เรียงสายให้พอดีนะครับ เป็นโค้ด A หรือโค้ด B ก็ได้ แทงหรือเสียบสายให้ทะลุออกไปได้เลยนะครับ แล้วใช้คีมตัวนี้ ใส่แบบนี้นะครับ แล้วทำการย้ำด้วยการดีไซน์ใบมีดตรงนี้นะครับ จะตัดสายส่วนเกินออกอัตโนมัติได้เลย เท่านี้ครับ เราก็สามารถได้หัวตัวผู้เก๋ๆโดนๆนะครับ ไปใช้งานได้ แต่สำหรับบางคนบอกว่าเราอยากให้เรื่องการโค้งงอหรือการ protect สายตรงนี้ดีเพิ่มขึ้นนะครับ ของ LIMAZ เองก็จะมีอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัวปลั๊กบูทนะครับ ที่แบบคริสตัลแบบนี้ นี่ดีไซน์แบบนี้ทำให้สุดท้ายแล้วเวลาเราเข้าหัวออกมาแล้วจะกลายเป็นรูปแบบนี้ครับ เป็นแบบ angle latch นะครับ แล้วก็จะมีตัวบูทที่เป็นแบบคริสตัลเพื่อเรื่องการ bending นะครับ เรื่องการโค้งงอต่างๆ ก็จะ protect ตรงสายได้ดียิ่งขึ้นนะครับ นี่คือตัวดีไซน์ใหม่ล่าสุดที่เป็น angle latch ของเรานะครับ แล้วถ้าอยากรู้ว่าการเข้าหัวหรือการ terminate แบบนี้ยากหรือง่ายแค่ไหน เดี๋ยวไปดูนะครับ โอเคครับสำหรับการเข้าหัวนะครับ หรือว่าการ terminate นะครับ เรามาดูกันว่าทำยังไงกันบ้างก่อนอื่นอธิบายอุปกรณ์ก่อน เริ่มต้นก็เป็นสาย Cat หก นะครับ ตัวนี้เป็น limaz cat หก รุ่น ยี่สิบสาม เอ ดับเบิลยู จี ครับ ถัดมาพระเอกของเรานะครับ จะเป็น Modular Plug รุ่น Angle Latch ครับนี่ตัวนี้ ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น Modular Plug Boot นะครับ เป็นตัว boot ของเขา สุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Crimping Tool นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้สามารถที่จะปอกสายก็ได้นะ ตัดสายก็ได้ หรือฟังก์ชันของการย้ำสายของเขา ก็จะตัดสายส่วนเกินออกได้อัตโนมัติกัน ในการเข้าหัวปกตินะครับ เราก็จะมีตัวนี้ที่เป็น Angle Latch ของเรานะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกติเลย แต่ถ้าใครอยากที่จะได้ในเรื่องของการ flexible การโค้งงอนะครับ ก็จะมีตัว boot ถ้าใช้ boot ใส่ boot ก่อนนะครับ อันดับแรกเลย จากนั้นถัดมาเราทำการปอกสายประมาณหนึ่งนิ้วโดยใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ นี่ปอกสายประมาณหนึ่งนิ้วเรียบร้อยละ ก็จะมีสีนะครับของสายแลนทั้งสี่คู่สี แกนกลางของเขานะครับ ก็จะเรียกว่า cross filler เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการลดการกวนระหว่างคู่สายนั่นเอง ตอนการเข้าหัวเราไม่ใช้นะครับ ตัดทิ้ง จากนั้นทำการเรียงสีนะครับ ตาม standard นะครับ จะเป็นโค้ด A หรือโค้ด B ก็ได้ ก็ประเทศไทยก็จะนิยมโค้ด B เป็นหลักนะครับ เราก็เรียงก่อนเลยนะครับ ขาวส้ม นี่ขาวส้มส้ม ขาวเขียว มาละขาวเขียวปุ๊บ น้ำเงินของ limaz ก็จะมีการตีเกลียวที่ค่อนข้างถี่นิดนึงนะครับ ดังนั้นก็คงต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ในการเข้าหัว แต่ก็ไม่ได้นานมากเนาะสุดท้ายขาวน้ำตาล น้ำตาลนะครับ เรียงแบบนี้เรียบร้อย เราทำการรวบนะครับ ให้เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ บิดนิดนึงนะครับ ให้เขาเรียงตัวได้สวยงาม ปกติทั่วไปสำหรับสาย Cat หกก็จะต้องตัดให้ได้ระยะที่พอดีนะครับ แต่ด้วยดีไซน์ Angle Latch ของเราไม่ต้องตัดให้มันพอดีครับ ตัดเฉียง สี่สิบห้า องศาธรรมดาพอนะครับ จากนั้นก็ทำการใส่เข้าไปที่หัวตัวผู้นะครับ สอดเข้าไปเลยครับดูจากด้านข้างนะครับ จะเห็นว่าก็ดันเข้าไปนะครับ จนตัวเปลือกแจ็คเก็ตเนี่ยสุดแบบนี้นะครับ สายส่วนเกินก็จะออกมาทางด้านหน้าตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปซีเรียสสำหรับใครที่เป็นหัวตัวผู้ก็ย้ำจบได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครมีบูทใส่บูทด้วยครับ วิธีการดูของบูทนะครับ มันจะมีตัวร่องตรงนี้อยู่นะครับ ให้อยู่ฝั่งเดียวกับตัวของตัวย้ำบริเวณจุดนี้นะครับ ใส่เข้าไปได้เลยแบบนี้ เอาครีมย้ำมานะครับ ช่องที่เขียนว่า แปด พี ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปให้สุดเลย จากนั้นทำการย้ำ มันจะตัดสายส่วนเกินออกอัตโนมัตินะครับ ง่ายเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค ฝากไว้นะครับสำหรับตัว New Product นะครับ ที่ออกมาให้ทุกท่านได้ลองใช้งานกันนะครับสำหรับตัวนี้ Modular Plug ที่เป็น Angle Latch นะครับ กระเดื่องไม่หัก ง่ายจบในชิ้นเดียวนะครับ ฝากไว้ สวัสดีครับ